The future is now.
โอ้โห ล้มนะ
วันนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะมาริน
การจับแฉ
รายการสามแซ่บใช่เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเด็กๆไปรายการสามแซ่บกันนะคะ เป็นการไปออก3แซ่บที่เราไม่ได้ไปนานมากแหละรอบนี้มีครบเลยมิวพี่เซนมารินมาคินนะคะ รอบเช้านี้มารินไปกับมิวก่อนเดี๋ยวมิวจะไปแต่งหน้านะคะ แล้วมารินก็เลยไปด้วยเลย เพราะว่าตื่นแล้วพร้อมแล้วเรียบร้อย ส่วนมาคินเดี๋ยวจะต้องนอนรอบเช้าก่อน ก็เดี๋ยวไปพร้อมพี่เซนนะคะลองดูนะคะว่านี้จะเป็นไงลุ้นมาก
อยู่ไหนมาติน
ใครนะคะ
มาตินเดิมไม่มาใช่ไหม
มาคินกำลังมาเลย
มาตินได้สติแล้วใช่ไหม
ป๊าป๊าพามาอยู่ค่ะใกล้แล้วค่ะ อยากให้มาแล้วเหรอคะ ได้เดี๋ยวมาคินกำลังใกล้จะมาแล้วค่ะ
กินแต่ข้าวเหนียวอ่ะ กินไก่ด้วย กินไก่ด้วย เดี๋ยวอาหารเข้าหลอดคอ หลอดลมนะลูก
ไม่ได้หลดโดนะ
หลอดลม เดี๋ยวอาหารมันลงหลอดลม กินไก่ด้วย หนูไม่กินไก่กินแต่ข้าวเหนียวอะลูก
อันนี้ใช่ไหม
มีกี่อันลูก
มีสามอันให้มากินอันนี้ใช่ไหมมากินอันนี้
แล้วมารินออกอันไหนครับ
อันนี้อันนี้มากินออก
นับเบาๆโอเคทุกคนครับมองกล้องนี้นะครับมา1 2 3โอเคครับกล้องนี้นะครับด้านนี้นะครับ
เนื้อหมูเด้งจริง สนุกสนุก
ขอแลกกับเบบี้เสือได้ไหมขวดน้ำขอแลกกับเบบี้เสือฝากน้องไว้ พอมารินมาแล้วเดี๋ยวคืนได้ไหมคะ
มาริน ไม่ยอมคืนขวด อยากจะถือขวดขึ้นเวที แสบดู
ซ่อนไว้ดีๆนะ
ผมว่าลินมีขวดน้ำเป็นของตัวเอง
มานี่สิมาริน
แต่ต้องเอาขวดน้ำทิ้งก่อนนะลูกถ้าเกิดออกกล้องอ่ะ
เขาแอบไปแล้วค่ะ
ต้องซ่อนนะห้ามเห็นขวดนะทุกฝ่ายพร้อม 5 4 3 2
พี่ชมค่ะ พี่แอฟค่ะ
ปรบมือต้อนรับนะคะคุณพ่อเซนคุณแม่มิวน้องมารินและน้องมาคินคู่หาประเด็นผิดค่ะ
มาเลย มาเลย
มารินอยากเอาเลดี้
ไปหาไหมไปหาพี่คนสวยไหม ขวดน้ำไปหมด
ขอชิ้นหวานด้วยค่ะจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อยค่ะป๊าป๊าจุ๊บหน่อยอุ้ยมาลี มาลี พ่อจุ๊บแม่ด้วยค่ะ ป๊าป๊าจุ๊บแม่มิวหน่อยค่ะ
ให้เขาสะสม ก็จะเนี่ยมีให้เขาสะสมดาวก็คือพยายามแบบให้เขาไปไหนก็ได้อยากจะไปดิสนีย์แลนด์ก่อนใช่ไหมก็ให้เขาแบบดาวบอกว่าถ้าเกิดว่า ได้ครบ20 ดาว
ฮัลโหล ฮัลโหล หมูเด้ง หมูเด้งวันนี้ทำงานนะคะ มีกระเป๋าด้วยน่ารักที่สุด มากินครับ
เหรอ
โอเค
อุ้ยแก้มแดงด้วย
ดูกระจก
แม่ชุมชี
แล้วเปลี่ยนชุดค่ะ ต้องติดเต็นท์หน่อยจะได้ไม่ตัวโป๊นะ
มาชา look at the camera.
มา
มารินยิ้มหน่อย
เอาให้อีกอันหนึ่งเอามาข้างแก้มเลยถือไว้ข้างแก้มเลย
มารินยิ้มยิ้ม
โยนไหมแม่มาโยน
อ่ะโยนเลยโยนเลยโยนเลย ไอ้ตก
เย็นไหมครับเย็นไหมครับ
เริ่มไม่แต่งงานแล้วครับ
แน่ ได้ยินเสียงเพลงก็ต้องเขย่าขาเลยนะครับ
แล้ว พี่มารีกำลังเก็บหินโยน
เปิดพุงเปิดพุง
เอ๊ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาถ่าย Little Lapin นะคะ วันนี้พามาคินมาให้กำลังใจพี่มารินค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตที่เดี๋ยวจะมาถ่ายตรงนี้กัน มายืมถ่าย YouTube กัน เมื่อกี้มารินถ่ายไปแล้วหนึ่งอันน่ารักมากเลยเดี๋ยวรอชมกันนะคะ
หอมไหมมันหอมไหม
มาชา more energy more energy มารินยืนได้ไหมคะ Stand up please ยืนได้ไหม Yes แล้วไปอีก สู้สู้ look at สู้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  อารมณ์ดีแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์เฟรมด้านขวาพี่แม็กซ์หน่อยนะครับ
ไปครับ
ระวังชนน้องระวังชนน้อง be careful
มาเช่าลูกขอกัดข้างนึง
ขอกัดทีนึงมาเลยเร็ว Everyone having fun.
ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วครับได้นอนไปเท่าไหร่สักแบบ40 นาที
มาคินทานอะไรคะขอได้ไหม ขอได้ไหม
น้องยู
เปรี้ยว น้องซูซู
น้องยูชู น้องยูชู น้องชูชู
มารินสู้สู้ไม่เอาเหรอคะไม่เอาไม่เอาเหรอคะ
เดี๋ยวชุดเลอะเดี๋ยวชุดเลอะพอละ
ชุดคอเลอร์ลูก
เอาแปรงมาได้แล้วอ๋อ
Makeup artist ทาได้นะลูก โอเค แต่งหน้ามารินบ้าง ยังไม่เสร็จเลยขออีกข้างนึง
ไม่ได้ทำให้มันมี
งั้นขอไปทำให้มาริน
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ วันนี้มีแก๊งเด็กๆเต็มเลย แก๊งเด็กๆเต็มเลย มารินมีน้องเพิ่มหนึ่งคนนะวันนี้ ดูไหวปะคะช่วยดูไหวไหม
น้องโนล่าค่ะ
แปะให้แม่ แปะให้แม่แปะให้แม่ก็ได้มาริน มารินน้องอยาก high five ด้วยค่ะ มาริน high five กับน้องเลยค่ะ ก็เหรอ ให้น้อง high five แบบนุ่มนวลมากเลย
ปั่นไปหน้าเลยได้เลยลูกปั่นหน้าไปได้เลย
ปั่นหน้าเลย โอ้
อุ้ยมีช้างเดินผ่าน
ช้างช้างช้างทางไหนนะ
ไม่ทำหน้าตลกตลกหน่อย
มองช้างหน่อยมองช้างเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ได้ยังปั่นได้ยัง
มาโอ้มารินตั้งใจปั่นมาก มารินตั้งใจปั่น มาริน มารินมองคุณลุงเสื้อเขียว มองคุณลุงเสื้อเขียว
เอาเด็กน้อยมาฝั่งนี้ไหม
โอเคโอเค
น่ารัก
จับ
พี่มารินมองกล้องด้วย
ร้อนเหรอคะ
4,500 4,500ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไอ้พวกมึงจะบอกมัน
ร้องเพลงอะไร
ตาชีชีชี
ร้องเพลงอะไรครับ อยากอยู่ด้วยเหรอ อยากได้เหรอ
อยากได้พี่สแตม
เดี๋ยวก็น้องแบกไฟแล้วเดี๋ยวน้องแบกไม่อยู่เดี๋ยวน้อง เอาเต้าปาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ รอชมที่3แซ่บนะคะ จุดจบสายแข็งค่ะ หลับเลยไม่ถึง 5 นาทีขึ้นรถมา จากการกินข้าวเหนียวด้วย แล้วก็วิ่งรอบระหว่างสัมภาษณ์ประมาณ 2 ชั่วโมงเนอะก็วิ่งรอบสูง หมดแรงจุดจบสายแข็งค่ะ